6 ข้อดีของ Galaxy Fit 3 ด้วยราคาแค่ 1,990 บาท มีอะไรบ้างไปดูกัน วันนี้หลาย ๆ คนก็คือใช้ Galaxy Fit 3 เนี่ยกันมาหลายเดือนละเพราะว่าเขาเริ่มเปิดตัวมาตั้งแต่เดือนมกราปีนี้เองที่ผ่านมา Galaxy Fit 3 เนี่ยถูกพัฒนามาจาก Galaxy Fit 2 แต่ว่า Galaxy Fit 2 ไม่เคยใช้ค่ะ เราใช้ Galaxy Fit 3 เลย รอบนี้มาพร้อมกับ 3 สีน่ารักน่ารักก็คือสีชมพู สีเทาดำอันนี้ไม่ใช่สีดำนะ สีเทาดำและก็สีขาว Galaxy Fit เนี่ยถูกกำเนิดมาด้วยนาฬิกาสำหรับคนรักสุขภาพ แต่จริงๆวันนี้ถามว่าคนรักสุขภาพแบบเราจริงไหม ไม่จริง <laughs> คือที่ชอบแล้วอยากทดลองใช้ตัวนี้เพราะว่าสิ่งแรกเลยก็คือส่วนตัวเนี่ยไม่เคยมีนาฬิกาที่เป็นสมาร์ทวอชเลยสักเรือนหนึ่ง ปกติจะใช้ตัว G-Shock ซึ่ง G-Shock ตัวนั้นเป็นรุ่นที่สามารถเชื่อมบลูทูธแล้วก็มีแอปพลิเคชันลงในมือถือได้ แล้วมันสามารถ tracking จำนวนก้าวได้ ไม่เชิงสมาร์ทวอชเป็นตัวนาฬิกาที่สามารถ track ในเรื่องของการเดินได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราเดินวันวันหนึ่งอะเป็นหมื่นหมื่นก้าวนะ แต่ทำไมเรายังไม่ผอมสักที นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเลือก Galaxy Fit 3 มาลองใช้ ทดลองใช้มาแล้ว 1 เดือน วันนี้สิ่งที่เราเห็นเลยคือ 6 ข้อดีของ Galaxy Fit 3 รุ่นเนี้ยที่มันมีข้อดีที่อยากแนะนำให้หลาย ๆ คนที่แบบกำลังจะซื้อลองฟังดูแล้วตัดสินใจ ส่วนมันก็จะมีอีก 5 ข้อแหละที่มันไม่มีใน Galaxy Fit 3 ที่เราอยากให้มี แต่ด้วยราคาของเขาอะเพียงแค่ 1,990 บาท ให้ฟังก์ชันมาขนาดนี้ กับไม่มีฟังก์ชันนี้ ซึ่งหลาย ๆ คนก็อาจจะอยากแบบอัปเกรดไปเล่นตัวที่แพงขึ้นก็คือเช่น Galaxy Watch 6 Pro ซึ่งตัว Galaxy Watch 6 เนี่ย ราคาเริ่มต้นที่ 9,990 บาท อันนี้เป็นราคาจากหน้าเว็บ ซึ่งจริง ๆ ตัวของ Samsung หรือ Galaxy เนี่ยเขาก็จะมีโปรค่อนข้างบ่อยเลย ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการกดคูปองและโปรของแต่ละท่านแล้วค่ะ เช่น อย่างตัวเนี้ยช่วงที่โปรโมชั่นก็อาจจะได้ถูกกว่านี้นะคะ เรื่องแรกที่เราชอบในเรื่องของ Galaxy Fit 3 คือเรื่องของการ track การนอนหลับ ถามว่าวันนี้หลาย ๆ คนนะคะที่พยายามลดน้ำหนัก หรือพยายามที่จะรักษาสุขภาพ แล้วเราก็มั่นใจว่าเฮ้ยเราอะนอนหลับพอนะในแต่ละวัน ตอนช่วงแรก ๆ ที่ก่อนที่จะใช้นาฬิกาต้องบอกอย่างนี้ เรารู้สึกว่าเราอะนอนพอเพราะเรานอนเที่ยงคืนตื่นประมาณ7 โมงเช้าถ้าโดยทั่วไปเราก็จะเข้าใจว่าเรานอนตั้ง7 ชั่วโมง แต่ทำไมตอนบ่ายเรายังง่วงอะทำไมตอนแบบเกือบจะเย็นละเรารู้สึกหมดพลังบางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรานอนไม่พอหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีคำตอบให้ตัวเองมาตลอด วันที่เราซื้อ Galaxy Fit 3 มาลองใส่ แล้วก็เวลา track การนอนต้องใส่นอนด้วยนะคะ คือพอเราใส่นอนปุ๊บ ในคืนที่เราใส่นอนเนี่ย ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย เราจะสามารถ track ข้อมูลจากในมือถือของเราได้เลยว่าเราอะนอนไปกี่ชั่วโมง ที่สำคัญคือมันมีอยู่ช่วงเวลาช่วงหนึ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้ตัวคือเรื่องของการกรน วันนี้คือหลาย ๆ คนที่กรนแล้วไม่รู้ตัว เช่นเราเป็นต้น ตัวฟิต3จะสามารถจับการกรนของเราทำให้เราเห็นได้ว่าคืนนั้นอะเรากรนไปกี่ครั้ง มีการหยุดหายใจเพื่อกรนอะไปกี่รอบ ซึ่งอันนี้มันเป็นผลโดยตรงสำหรับคนที่อายุเริ่มมากขึ้นและมีน้ำหนักตัวมากขึ้น ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการนอนหลับแบบสนิท หรือที่เรียกว่า deep sleep จะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราจะได้ฟื้นฟูอวัยวะภายในทั้งหมดเนี่ยอย่างเต็มที่ใช่ไหม แต่ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งที่เราเปิดเช็คขึ้นมา ปรากฏว่าเริ่มเข้านอนจริงๆเที่ยงคืนนะ เข้าสู่ภาวะการหลับเบื้องต้นเนี่ยอยู่ในช่วงของประมาณตีหนึ่งซึ่งคือก่อนหน้านั้นอะเราพยายามนอนตามเวลาปกติแหละ แต่มันไม่หลับไง ร่างกายเรายังรู้ตัวอยู่ยังมีการอัตราของ heart rate หรืออัตราการหายใจที่ยังไม่บ่งบอกว่าเราหลับ ไปจนถึงเราได้นอนจริงๆประมาณตีหนึ่งกว่า แล้วหลังจากนั้นประมาณตีสามเราถึงเข้าสู่ภาวะ deep sleep ในคืนนั้นทั้งคืน deep sleep ประมาณไม่เกิน 10 นาที เราก็เลยเห็นว่า อ๋อจริง ๆ แล้วที่เราเข้าใจว่าตัวเองน่ะหลับแล้วหลับลึก ปรากฏว่าจริง ๆ ไม่ใช่เลย ก็คืออันนี้คือ tracking ที่ทาง Samsung Galaxy Fit 3 ตัวนี้แหละ ที่ track การนอนให้เราจนเรารู้ว่าจริง ๆ เราอะนอนไม่เคยพอ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้มา เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการใช้นาฬิกา อันนี้คือเราไปดูกระทู้ แล้วก็ไปดูข้อมูลมาจากหลาย ๆ กลุ่มที่เขาเริ่มต้นใช้ Smart Watch กันมา เขาก็บอกว่าแบตมันหมดไวมาก เราก็เข้าใจว่าอาจจะด้วยฟังก์ชันที่มันมีเยอะในตัวนาฬิกามันเลยทำให้หลาย ๆ คนนะมีการโทรเข้าโทรออก tracking GPS หรืออะไรต่างๆ มันเลยทำให้แบตหมดไวแต่จริง ๆ ตัวนี้คือตั้งแต่ใช้มาเราใช้จนแบตแบบเป็นศูนย์เลยนะ แล้วก็เริ่มต้นชาร์จ ใช้เวลาชาร์จเต็มที่อยู่ที่แค่ 1.5 ชั่วโมงก็คือเต็มละ หลังจากนั้นเราใช้อีก 5 วันเต็มๆ โดยที่ถามว่าเปิด Always on Display ด้วยไหม ไม่ได้เปิดนะคะ แต่ถ้าเปิด Always on Display ก็อาจจะได้น้อยกว่านี้ ซึ่งจริงๆ ในเว็บเนี่ยเขาเคลมว่าได้ 13 วัน เราเข้าใจว่า 13 วันเนี่ย คือมันหมายถึงการที่นาฬิกาไม่ได้ถูกใช้งานมากมาย ไม่มี notification อะไรเยอะ คือฟังก์ชันไม่ได้ใช้เต็ม max หรือเต็มประสิทธิภาพ แต่ของเราอะใช้ในเรื่องของการ tracking การนอน การเดิน การดื่มน้ำคือทุกอย่างในฟังก์ชันของเขารวมถึง notification ทั้งในเรื่องของ Line Application รวมถึงแบบบัญชีธนาคาร เพราะฉะนั้นมันจะมีการแจ้งเตือนแทบตลอดเวลา มาเลยทำให้เราใช้ได้แค่ 5 วัน เพราะฉะนั้นนี่คือหลาย ๆ คนที่บอกว่า 13 วันไม่จริงหรอก อันนี้คือมันอาจจะมีส่วนจริงในส่วนที่เป็นส่วนอื่น แต่ส่วนที่เราใช้งานเองก็คืออยู่ที่ 5 วัน แต่ถามว่า 5 วันสำหรับเราก็เพียงพอนะ เรากลับบ้านมาตอนกลางคืนใช่ไหมคะ
Okay.
ตอนเย็นเราสามารถถอดชาร์จก่อนเราจะนอน แล้วพอเรานอนเราใส่เพื่อ tracking การนอน ถ้าเรานอนต่อเนื่องกัน 5 วันใส่นาฬิกานอนประมาณ 5 วันเนี่ย มันจะสามารถสรุปได้ว่าเราเป็นสัตว์นอนแบบสัตว์ประเภทไหน ทั้งตัววอลรัสมีทั้งแมวนะ <laughs> มีหลาย ๆ ตัวมากเลย จะเป็นลักษณะพฤติกรรมการใช้ชีวิตและการนอนเหมือนกับสัตว์ตัวนั้น ซึ่งเขาก็จะมีคำแนะนำในเรื่องของสุขภาพให้เราอีก เรื่องต่อมาก็คือในเรื่องของการแจ้งเตือน ปกติตอนที่เราซื้อ G-Shock ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ตอนที่เราซื้อมามันก็ประมาณ 2,000 กว่าๆ2,500 ตัวนั้นก็คือที่บอกค่ะมีแอปพลิเคชันสามารถเชื่อมต่อนาฬิกากับมือถือได้ เพื่อ tracking ดูจำนวนการเดินของเราใช่ไหมเรื่องของการออกกำลังว่าเราไปวิ่งมาวันนี้ได้กี่เมตร วิ่งมาได้ heart rate เท่าไหร่อะไรเงี้ยคือ tracking ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาไม่มีเลยก็คือเรื่องของการแจ้งเตือน เช่น อันแรกคือที่เราใช้บ่อยมากที่สุดคือแจ้งเตือนของ Messenger แล้วก็ Line บางทีเวลามีคนโทรไลน์เข้ามาค่ะ เราอะทำงานอยู่โดยที่เราไม่ได้จับโทรศัพท์ ปกติจะใช้โทรศัพท์เป็น Samsung S23 นะคะ ก็คือใช้ประจำมาก่อนหน้าที่จะมี Galaxy Fit ละ แล้วเราก็ใช้หูฟังบลูทูธแต่เป็นของยี่ห้ออื่น ก็คือเป็นตัว Cozy Buds 2e เป็นของ VMAX เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะกดรับสายโทรเข้าโทรออกไม่ได้ แต่ว่าเวลาเรากดรับสายผ่านมือถือมันจะสามารถคุยสายได้ปกติ เนี่ยพอเวลามีคนโทรไลน์เข้ามาหาเราอะจะขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าจอมือถือเลยว่าใครโทรมา อันนี้คืออยู่ที่การตั้งค่านะคะ ซึ่งการตั้งค่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปเป็นคลิปสั้นลงให้ดูอีกทีว่าตั้งค่าแบบไหนเนาะ ตัวนี้ก็คือมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาที่ข้อมือว่าอ๋อตอนเนี้ยมีคนโทรหาคุณอยู่นะ เป็นใคร เราสามารถใส่หูฟังอยู่ แล้วเราเดินไปกดที่โทรศัพท์ได้ว่าเรากดรับสายแล้วก็คุยต่อ แล้วเวลาวางสายก็คือพอกดวางสายไปปุ๊บ มันก็จะตัดเข้าสู่โหมดปกติที่เรากำลังดู YouTube หรือทำอย่างอื่นอยู่ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งที่ชอบ แล้วก็เรื่องของการแจ้งเตือนเงินสำหรับแม่ค้าพ่อค้าที่ขายของหน้าร้าน เช่นทำอาหารอยู่ หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะหยิบโทรศัพท์มาดู notification เวลาลูกค้าโอนเงินได้ทุกครั้งอะ่ะ ตัวนี้จะค่อนข้างดีตรงที่มันเปิดแจ้งเตือน sync กับแอปธนาคารของเรา อย่างของส่วนตัวจะใช้ K Plus เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเปิดในมือถือให้เขาแจ้งเตือน ตั้งค่าแจ้งเตือน K Plus เนี่ยปุ๊บ เวลาลูกค้าสแกนอยู่หน้าร้านใช่ไหมสแกน QR ปุ๊บลูกค้าโอนเงิน มันก็จะมา notification ที่ข้อมือเราก็สามารถดูได้เลย อ๋อโอเค เข้าแล้วค่ะเรียบร้อย ขอบคุณนะคะ ก็คือจบ เราไม่ต้องไปหยิบมือถือเพื่อมาเช็คอีกรอบหรืออันนี้ก็เป็นข้อดีที่ชอบ รวมถึงการแจ้งเตือนหลาย ๆ อันที่เราสามารถตั้งค่าเปิดและปิดได้ ก็คือบางอันที่เราไม่อยากให้เขาแจ้งเตือนบ่อยๆเราก็ปิด แต่ถ้าอันไหนที่เราอยากให้เขาแจ้งเตือน เช่น ส่วนตัวเป็นคนขายของออนไลน์ ก็คือสามารถ tracking ดูข้อความที่ลูกค้าส่งมา ซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีที่มันแจ้งเตือนตลอด ถ้า Smart Watch หลาย ๆ รุ่นที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ จุดประสงค์และความตั้งใจของเขา เรื่องของการนับอัตราก้าวอัตรา heart rate รวมถึงอัตราการออกกำลังหลาย ๆ อย่าง ซึ่งตัว Galaxy Fit 3 เป็นตัวที่เราไม่ต้องตั้งค่าทุกครั้งที่เราจะนับก้าวนะ บางรุ่นก็คือเราตื่นเช้าขึ้นมา เราต้องมากดก่อนว่าเราจะนับก้าวนะ แต่จริง ๆ ตัวนี้คือมันนับตั้งแต่เราเริ่มใส่นาฬิกาตอนเช้าเลย คือถ้าคนที่ใส่นาฬิกานอนเนี่ยมันจะเริ่มนับตั้งแต่เราก้าวเดินออกจากแบบที่นอนเลยแล้วบางครั้งอะคือเราอะลืมใส่นาฬิกาหยิบแต่มือถือ มันก็ sync ให้ว่าเราอะหยิบเดินไปเดินมา เขาก็จะสามารถนับจำนวนก้าววันนี้ว่าเราก้าวเดินได้เท่าไหร่ อย่างเช่นสมมติในกรณีของการรักษาสุขภาพโดย 90% แหละเขาก็จะบอกว่าเดินกันคนละ 19,000 จะสุขภาพดี แต่เชื่อไหมว่าตอนที่เราใช้ G-Shock อะไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่าเขานับให้เราได้ 7,000 ถึง 8,900 ทุกวันเราก็งง เราก็ใส่นาฬิกาตลอดนะ แต่ 7-8,900 เนี่ยคือมันถึงจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างชัดเจนว่ามันบอกเลยว่าอย่างบางวันเราเดินแค่ 1,900 2,900 เพราะว่าส่วนมากจะนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นหลัก ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยเราก็เลยไม่มั่นใจ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มัน tracking เราจะทั้งจากมือถือแล้วก็ทั้งจากโทรศัพท์เราก็เลยเห็นว่าเอ้ยข้อมูลมันค่อนข้างตรงแหละ เพราะบางวันเราแทบไม่ได้ขยับตัวเลยนั่งหน้าคอมอย่างเดียว แล้วก็ฟังก์ชันอีกอันนึงเขาเรียกว่า
Okay.
fall detection ตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญเลยที่ว่าหลาย ๆ รุ่นที่เป็น smart watch ราคาขนาดเนี้ยไม่มี นั่นก็คือตรวจจับการล้มและ SOS ช่วยเหลือ จะเกิดขึ้นต่อเมื่อที่เราอะ tracking ตัวนาฬิกา เอาไว้ในข้อมือเราดันเป็นลม หงายหลัง หรือแม้กระทั่งคนแก่ค่ะ คนที่สูงอายุแล้วอะแล้วอยู่บ้านคนเดียว บางทีคือเขาล้มเคยเห็นข่าวหลาย ๆ ข่าวเนาะที่แบบว่าคนแก่ล้มหัวฟาดพื้น หรือคนแก่แบบตกบันไดตกรถหรืออะไรก็ช่างเกิดเหตุการณ์ไม่สามารถติดต่อลูกหลานได้ ไอ้ตรงเนี้ยคือมันสามารถ tracking ใส่เบอร์โทรของลูก ใส่เบอร์โทรของโรงพยาบาล ใส่เบอร์โทรของเบอร์ฉุกเฉินที่เราต้องการให้เขาเชื่อมต่อ แล้วหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นก็คือมีการล้มส่วนตัวพยายามล้มด้วยตัวเองประมาณ 5-6 รอบ แต่ว่า มันไม่โทร เราก็เลยรู้ว่าเขาน่าจะ detect ในเรื่องของการที่ล้มไม่พออาจจะมีเรื่องของ heart rate เข้ามาร่วมด้วย เราล้มปุ๊บ มันจะโทรตรงเข้าหาเบอร์โทรของคนที่เราตั้งค่าไว้ อย่างส่วนตัวตั้งค่าไว้เป็นของแฟนอย่างเงี้ย ถ้าเราล้มปุ๊บโทรศัพท์อ่ะจะโทรเข้าหาแฟนโดยตรงเลยว่าเกิดอะไรขึ้น หรือแจ้งสถานะ แต่ถ้าหากเรายังมีความรู้สึกตัวอยู่ แล้วเราต้องการความช่วยเหลือ เราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้โทรไปที่ใคร เช่นโทรไปหาตำรวจ โทรไปหา 1556 ที่เป็นเบอร์โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย โทรไปหาคนที่เราแบบตั้งค่าไว้ก็ได้เช่นแฟน หรือว่าพ่อแม่หรือคนรู้จัก ที่เรารู้ว่าเขาจะมาช่วยเหลือเราได้ทันท่วงทีหากเกิดเหตุการณ์ร้าย วิธีการก็คือกดปุ่มด้านข้างนาฬิกา 5 ครั้ง เสร็จแล้วมันจะขึ้นปุ่ม SOS ให้เราอะสามารถโทรตรง มันจะรออีก 10 วินาทีหลังจากเรากดเพื่อความมั่นใจแล้วมันจะโทรออกให้อัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปตั้งค่านะคะ แต่ว่าก็คือเป็นฟังก์ชันที่ดีฟังก์ชันหนึ่งเลย ซึ่งมันสามารถ tracking ตำแหน่ง แล้วก็ tracking รูปภาพ แต่ว่าต้องอยู่ในเงื่อนไขว่ากล้องอะต้องอยู่ใกล้ๆ ก็คือตัวโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆด้วย ตัวนี้มันจะส่งทางภาพเสียงว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ตำแหน่งไปให้กับคนที่เราตั้งค่า ถ้าในราคา 1,990 บาทเนี่ยทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแบบคุ้มค่าแล้วนะ โดยส่วนตัวอยากซื้อให้กับคนที่บ้านพ่อกับแม่ หรือว่าคนที่เราแบบห่วงว่าเขาอะอยู่คนเดียวแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งบางครั้งอะเราเดินทางต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อย และในระหว่างที่เราไม่อยู่อะค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาล้มขึ้นมาแล้วไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้ อย่างน้อยการโทรมาหาเรา เราก็ยังโทรติดต่อประสานงานโรงพยาบาลอะได้ คือเป็นข้อดีข้อหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากสำหรับราคาขนาดนี้ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า จริงๆ แล้วเนี่ย Galaxy Fit 3 เขาเกิดมาเพื่อเป็น Smart Watch สำหรับคนรักสุขภาพ ถามว่าทำไมเขาถึงบอกเขาว่าเป็น Fit 3 เพราะว่าเขาอะเน้นหนักในเรื่องของการดูแลสุขภาพ มันจะไม่ใช่ Smart Watch ที่เป็นตัวที่เอาไว้ใช้งานจริงๆ เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่ 5 อย่างที่มันไม่มีอยู่ใน Galaxy Fit 3 ตัวนี้เลย อันแรกคือโทรเข้าโทรออกไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคือเรารับสายจาก Line ได้ Messenger ได้นะ แต่มันไม่มีลำโพงในตัว คือนาฬิกามันไม่มีลำโพงในตัว เพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถคุยกับนาฬิกาได้ เช่นอย่างบางรุ่น Galaxy Smart Watch 6 ใช่ไหมคะ 6 หรือ 5 Pro อย่างเงี้ย พวกนี้มันจะมีลำโพงอยู่ที่ตัวเครื่อง เราสามารถโทรและฟังเสียงจากตรงนี้ได้เลย หรือถ้าเราใช้หูฟังบลูทูธเราสามารถโทรแล้วก็คุยจากตรงนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือวิธีแก้กันที่บอกค่ะ
Okay.
ถ้าเป็นการโทรปกติมีคนโทรเข้ามา เราใส่หูฟังอยู่ อันนี้คือหูฟังบลูทูธบางรุ่นน่ะมันจะสามารถรับสายได้ อันนี้คือไม่รู้นะว่ามีตัวไหนบ้าง แต่ว่าส่วนตัวใช้ Cozy Buds 2e เหมือนที่บอก คือมันราคาถูกไง มันจะไม่สามารถแบบโทรเข้าโทรออกจากหูฟังโดยตรงได้ เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีดูว่า อ๋อ มีคนโทรมานะ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ว่าง มันสามารถตอบกลับข้อความได้เลย แต่ถ้าเราอยากรับสายเราก็ยังต้องเดินไปกดรับสายที่โทรศัพท์อยู่ เรื่องที่ 2 ข้อความที่ตอบกลับค่ะ คือถ้าเป็น Smart Watch หลาย ๆ ตัวเนี่ย มันจะสามารถตอบกลับด้วยการพิมพ์ข้อความ ใช่ไหมจากหน้าจอ หรือว่าใช้วิธีการพูดแล้วก็ให้มันพิมพ์ข้อความแทนด้วย Gboard แล้วก็ส่งไป ตรงนี้ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อความที่เราเซตค่าทิ้งไว้มันอาจจะได้แค่บางส่วน เช่น ยังไม่สะดวกคุยตอนนี้เดี๋ยวโทรกลับ หรือแม้กระทั่งแบบเดี๋ยวโอนเงินให้นะ หรือว่าโอเค เดี๋ยวไปรับอะไรอย่างเงี้ยคือตั้งค่าได้หมดเป็นข้อความของเราเอง หรือลูกค้าแบบทักแชทมาในออนไลน์ บอกว่าขอเลขที่บัญชี เราสามารถตอบกลับไปเลขที่บัญชีได้เลย เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถตอบแบบเช่น ลูกค้าถามอย่างอื่นที่นอกเหนือจากนั้น ก็คือเรายังต้องมาใช้โทรศัพท์ในการตอบกลับอยู่เพียงแต่ว่าข้อดีก็คือเราจะรู้ทันทีว่ามีลูกค้าทักแชทมา อันที่ 3 ก็คือไม่มี GPS ค่ะ หมายความว่าในตัวโทรศัพท์ของเราเนี่ยปกติอ่ะมันจะมี GPS tracking ตัวเขาเองใช่ไหม ถ้าเราใช้แอปพลิเคชันในการไฟล์โทรศัพท์ เช่นเรา tracking โทรศัพท์ของลูก โทรศัพท์ของคนในครอบครัวไว้ เราจะสามารถทราบได้ว่าตอนนี้ตำแหน่งของเขาอยู่ที่ไหนเมื่อจะมีแอปพลิเคชันแหละ แต่ว่าตัวนาฬิกามันจะไม่มี GPS ในตัว เพราะฉะนั้นมันจะ tracking ไม่ได้ว่าตอนนี้คนที่ใส่อะอยู่ตำแหน่งไหน อันนี้คือในส่วนที่เขาไม่มี ไม่มีอีกก็คือปุ่มชัตเตอร์ ถ่ายภาพเขาให้มา แต่ดันลืมให้ preview มาด้วย อันนี้คือไม่เข้าใจเหมือนกันหรือว่าเป็นที่เราคนเดียวนะโทรศัพท์เนี่ยปกติอะค่ะ พวกนี้มันจะมีในเรื่องของชัตเตอร์ให้ ซึ่งถ้าเราตั้งค่ากล้อง ตั้งค่ามือถือในการถ่ายตัวเราเองไว้ เช่นบางทีเราไปทำคอนเทนต์นอกสถานที่ เราตั้งมุมกล้องเรียบร้อยละ ถ้าเป็นกล้องหลังสมมติเราตั้งแบบนี้ แล้วเราอะอยากดูเฟรมภาพ ว่าเราวางเฟรมภาพโอเคไหมก่อนที่เราจะเริ่มบันทึก ปรากฏว่ามันดูไม่ได้ค่ะ มันจะใช้ได้เฉพาะกดชัตเตอร์เพื่อบันทึกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นตัว Galaxy Watch 6 อย่างที่บอกค่ะ มันจะสามารถดูเฟรมภาพได้ว่าเราจัดองค์ประกอบของเฟรมในการถ่ายเนี่ยดีหรือยัง แล้วก็สามารถกดบันทึกได้เลย แต่ตัวเนี้ยชัตเตอร์ได้อย่างเดียว เรื่องต่อมาคือเรื่องของการ custom หน้าจอ หลายๆคนที่ใช้ Galaxy Watch ตัวอื่น หรือแม้กระทั่ง Smart Watch ของแบรนด์อื่นเนี่ยมันจะมีเรื่องของการ custom หน้าจอที่แบบสามารถเลือกเอาปุ่มนั้นมาวางตรงนี้ตรงนี้ได้หมด อันนี้คือมันอาจจะเกี่ยวกับด้วยเรื่องของราคาอย่างที่แจ้ง แต่ว่าตัวนี้มันจะ custom หน้าจอไม่ได้ ก็คือจะเป็นหน้าจอสำเร็จรูปที่เขามีให้ แต่เฉพาะหน้าจอที่สำเร็จรูปเนี่ยมันก็จะมีหลายร้อยแบบเลยนะ ก็คือถ้าไปดูในแอปอะค่ะเขาจะมีให้เลือกตั้งแต่หน้าจอเป็นรูปเราเอง หน้าจอเป็นแบบวินเทจ หน้าจอเป็นเข็ม หน้าจอเป็นตัวเลข หน้าจอเป็นแบบนู่นนี่นั่นนู่น คือเป็นร้อย เพราะฉะนั้นก็คือถามว่าแต่ละสไตล์ที่เราใช้อะเราอาจจะแบบเลือกเอาสักอันนึง อย่างส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นคนชอบสไตล์แบบแฟชั่นแบบวินเทจหน่อยดูเป็นกราฟิกชอบเลือกเป็นแบบนี้ และบางครั้งนะคะเราก็จะสามารถ custom เอารูปของตัวเองอะขึ้นได้ด้วย อันนี้เนาะเราก็ custom เอารูปของตัวเองขึ้น เป็นรูปภาพได้อย่างเดียวนะวิดีโอไม่ได้ อันนี้เป็น notification เนาะนี้มาดูว่าเรื่องของการใช้งานตัว Samsung Galaxy Fit 3 การใช้งานของมันเนี่ย มันจะใช้ร่วมกับ 2 แอปพลิเคชันของ Samsung โดยตรง ซึ่งโดยส่วนตัวเป็นคนใช้ Ecosystem ของ Samsung เกือบจะทุกตัวยกเว้นโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเป็น Lenovo <laughs> แต่ว่าเราใช้การ sync ข้อมูลผ่าน Samsung Flow ได้นะคะ ส่วนตัวจะใช้มือถือเป็น Samsung แท็บเล็ตก็เป็น Samsung แล้วก็ตัดสินใจนาฬิกาก็เป็น Samsung อีก เพราะว่าในการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันระหว่างมือถือนาฬิกา แล้วก็แท็บเล็ตเนี่ยเราสามารถเชื่อมผ่านแอปพลิเคชันชื่อ Samsung Health แล้วก็ Wearable ตอนนี้ขาดอย่างเดียวก็คือขาดหูฟัง ถ้าเป็น Galaxy Buds ก็เป็น Buds 2 Pro ตัวที่เป็นของ Samsung โดยตรงเนี่ยมันน่าจะมีในเรื่องของฟังก์ชันบางอย่างที่มันสามารถ variable กันได้เกือบหมด แต่ทีเนี้ยคือ รอสปอนเซอร์เข้าค่ะ ยังไม่มีตังค์ <laughs> เพราะฉะนั้นเลยใช้ตัวของ Remax ไปก่อน เชื่อมต่อเนี่ย อันหลักๆก็คือเรื่องของ Samsung Health เหมือนที่บอก Samsung Health เป็นแอปพลิเคชันที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพ ถามว่าตอนที่เราทดลองใช้แอปพลิเคชันอื่น มันก็จะมีอยู่ว่าอันแรกก็คือเราอ่ะจะต้องเข้าแอปผ่านการเชื่อมต่อใช่ไหม ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งตัวเราเองก็คือตื่นเช้ามา แล้วเราก็เปิดโทรศัพท์ ปรากฏว่าเขาก็ให้เรา tracking การนอนลงไปเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าเขาก็pop up เด้งขึ้นมาบอกว่าออกกำลังยืดเส้นยืดสายด้วย Samsung Health ก่อนที่จะตื่นไหม เราก็เลยลองออกกำลังไป 5 นาที ตามท่าทางที่เขามีให้ในแอปพลิเคชัน ตรงนี้มันทำให้เราอะสามารถแบบเอ้ย วันนี้อย่างน้อยเอาชนะตัวเองด้วยการตื่นมาแล้วออกกำลังได้ นอกจากนี้มันก็จะมีอัตราการเต้นหัวใจ ก็คือ heart rate ของเราว่าตอนนี้มันวิ่งอยู่เท่าไหร่ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ heart rate อ่ะมันจะมีช่วงต่ำและก็สูง ช่วงที่มันสูงเนี่ยจะอยู่ประมาณ 90 จนถึงประมาณแบบเกือบเกือบ100ในช่วงที่มีภาวะเครียดจะจัดหรือแบบกำลังทำงานเราก็ลองวัด heart rate ดูมันขึ้นถึงจริงนะแล้วก็ค่อนข้างตรงด้วย ส่วนช่วงที่เราแบบกำลังจะพักผ่อนนอนหลับ heart rate เราก็จะอยู่ประมาณ 80 ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเสถียรในเรื่องของอย่างที่บอกการนอนหลับเล่าไปละ เรื่องการนอนหลับเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลย เราได้เรื่อง deep sleep นี่คือชอบมาก เพราะได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วเรานอนไม่เคยพอเลย มันเลยทำให้เรามีภาวะเครียด ซึ่งตรงนี้มันสามารถ tracking ความเครียดเราได้ ด้วยการวัด พอวัดปุ๊บมันจะขึ้น tracking ให้เลยว่าตอนนี้เราเครียดอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ มันจะมีต่ำมีกลางมีสูง ซึ่งของเราติด heart rate ค่อนข้างสูงทำให้เรารู้ตัวแล้วว่าช่วงนี้น่าจะต้องผ่อนคลายบ้าง ไม่ว่าจะเป็นไปดูหนังไปฟังเพลงไปพักผ่อนไปทำอะไรก็ได้ หรือแม้กระทั่งจิบน้ำลำไย อันนี้ก็เป็นวิธีการผ่อนคลายความเครียดอันหนึ่งเรื่องของการ tracking เรื่องของประจำเดือน ผู้หญิงหลายๆคนโดยเฉพาะวัย 40 ต้องบอกอย่างนี้ ประจำเดือนมันเริ่มมาแบบไม่ค่อยปกติใช่ไหมทีเนี้ยหลายๆคนก็บอกว่าฉันเข้าสู่วัยทองหรือเปล่า อารมณ์เหวี่ยงเพราะประจำเดือนนู่นนี่นั่นแต่คือมันสามารถ tracking ได้ว่าประจำเดือนรอบต่อไปของคุณน่ะจะมาวันที่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นข้อดีอันนึงเลยที่ชอบมาก เพราะว่าประเมินได้คร่าวๆว่าเดี๋ยวประจำเดือนเดือนนี้เรามาวันที่เท่านี้ เดี๋ยวเดือนหน้ามันจะมาวันที่เท่าไหร่ทำให้เราสามารถเตรียมตัวได้เนาะ แล้วก็เรื่องของการดื่มน้ำทานอาหาร ดื่มน้ำทานอาหารเนี่ยเรายังต้อง add เมนูหรือว่า add การดื่มน้ำของเราเข้าไป เพื่อให้ระบบมันคำนวณให้ รวมถึงคำนวณ BMI ให้เราด้วยใน Samsung Health นี้มาดูในเรื่องของการเชื่อมต่ออีกอันนึงที่ชอบแล้วก็ใช้งานได้ดีก็คือเรื่องการเชื่อมต่อปฏิทิน ปกติอะปฏิทินในโทรศัพท์ของเราอะค่ะที่เป็นปฏิทินของ Samsung อันนี้คือถ้าใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออื่นไม่แน่ใจนะว่าใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่าของเราเนี่ยมันเป็น Samsung Ecosystem เหมือนที่บอก มันก็เลยทำให้เราสามารถบันทึกปฏิทิน อะไรก็ช่างลงปฏิทินในโทรศัพท์ มันจะ sync มาที่ข้อมือที่นาฬิกา เสร็จแล้วพอตอนเช้าของวันนั้นอะเราสามารถเข้าไปดูใน Tile ที่เราตั้งค่าไว้ก็คือ Tile เนี่ยมันจะสามารถมีปฏิทินแบบนี้ แล้วเราก็กดวันที่เข้าไป มันก็จะเห็นเลยว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราลงตารางนัดไว้ หรือมีเรื่องที่ต้องทำ หรือว่าอีกกี่วันจะถึงวันหยุด อันนี้มันจะขึ้นเตือนให้เราหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็น Samsung เหมือนกันมันน่าจะง่ายกว่าในเรื่องของการใช้งาน แล้วก็มีโหมด มีในเรื่องของเครื่องคิดเลขแม่ค้าหลาย ๆ คนอาจจะชอบ เพราะโหมดเนี้ยเป็นโหมดที่จริง ๆ มันติดมาในนาฬิกาเลยนะ เราสามารถปัดหน้าจอขึ้นไปแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีรีโมทเห็นไหม มีโหมดกล้อง มีเครื่องคิดเลข ซึ่งตรงเนี้ยสามารถปรับตำแหน่งของเครื่องมือที่เราใช้เป็นประจำได้ อย่างส่วนตัวเป็นคนที่แบบขี้ลืมโทรศัพท์ ก็สามารถ tracking หาโทรศัพท์ตัวเองได้จากนาฬิกา นี่คือการเชื่อมต่อ variable แล้วก็ที่สำคัญมีโหมดกันน้ำสำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์วันนี้หลาย ๆ คนนะคะ คือด้วยนาฬิกามันเป็นสมาร์ทวอทชใช่ไหม มันก็มีโอกาสที่จะแบบโดนน้ำแล้วแบบเสียหายได้ เพราะฉะนั้นก็คือเขาก็เลยทำโหมดตัวหนึ่งมา เรียกมันว่าโหมดกันน้ำ ซึ่งการเข้าสู่โหมดกันน้ำเนี่ย เราปัดหน้าจอลงมาแล้วมันจะมีรูปหยดน้ำ2หยด ตรงนี้ถ้าเรากดปุ๊บ มันจะเข้าสู่โหมดกันน้ำ มันจะกันน้ำไม่ให้เข้าตรงรูของนาฬิกาข้อมือตรงนี้เลย จะกันน้ำไว้ ส่วนวิธีการออกจากโหมดนี้ก็คือกดปุ่มค้างไว้ 2 วินาที 1 2 ปุ๊บ มันก็จะออกจากโหมดกันน้ำได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็เลยสามารถใส่ไปว่ายน้ำได้ด้วย นั่นก็คือหนึ่งในโหมดออกกำลังที่ตัว Samsung Galaxy Fit 3 เนี่ยเขาให้มา อย่างโหมดของการออกกำลังใน Samsung Galaxy Fit 3 ที่เขาให้มาก็จะมีทั้งหมด
เช่นการเดินวิ่งขี่จักรยาน วิ่งใน track การเดินเขาโค้ชการวิ่งว่ายน้ำในสระว่ายน้ำ
ในแหล่งน้ำเปิด มันน่าจะวัด heart rate ไม่เท่ากันเนาะว่าเราใช้ไปเท่าไหร่
วิ่งบนลู่ปั่นจักรยานเครื่องเดิน circuit นู่นนั่นนี่และ
สามารถเพิ่มโหมดได้อีกหลาย ๆ อัน อันนี้คือเป็นโหมดออกกำลังสำหรับคนที่ออกกำลังบ่อย ๆ เช่น คนเนี้ยชอบว่ายน้ำก็สามารถตั้งได้ว่าวันนี้เราจะว่ายน้ำไปกี่รอบ หรือว่ายน้ำไปกี่เมตร พอเรากดเข้าสู่โหมดออกกำลังปุ๊บ นาฬิกาก็จะเริ่มนับถอยหลังให้เราว่าเราเริ่มต้นออกกำลัง ซึ่งถ้าเป็นโหมดว่ายน้ำเหมือนที่บอกค่ะ มันจะสามารถเปิดโหมดกันน้ำเข้านาฬิกาให้เราได้ด้วย อันนี้ก็คือในราคา 1,990 บาท กันน้ำได้ขนาดนี้ เป็นข้อดีที่แบบคุ้มค่าอยู่นะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือการใช้งานในโหมดต่างๆ ของพฤติกรรมเรา เช่น อย่างวันนี้เราจะไปดูหนัง ชอบลืมปิดเสียงโทรศัพท์ใช่ไหมบางทีอ่ะ คือเราสามารถเลือกโหมด ตั้งค่าโหมดนอนหลับ โหมดดูหนัง โหมดขับรถ โหมดไปดูคอนเสิร์ต ซึ่งมันสามารถปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆเนี่ยในโทรศัพท์ของเรา แล้วเราก็sync เอาโหมดเหล่านั้นนะขึ้นมาไว้ใน Galaxy Fit 3 ด้วย เวลาเราเข้าใช้งานปุ๊บ เราสามารถกดเลือกโหมดจากตรงนี้ได้เลย อย่างส่วนตัวเป็นคนตั้งโหมดนอนหลับไว้ตอนเที่ยงคืน ก็คือโทรศัพท์อ่ะจะดับหน้าจอจากสีสีให้เป็นขาวดำเพื่อที่ทำให้รู้สึกว่าได้เวลานอนแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราต้องการเปิดหรือปิด เราสามารถใช้นาฬิกาในการปลดล็อกได้เลย ก็คือกดเลยว่าตอนนี้เรายังไม่ต้องการโหมดนอนหลับนะ งานฉันยังไม่เสร็จ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการจะนอนหลับละ มันก็จะขึ้นเป็นโหมดนอนหลับให้เรา แล้วก็sleep ทุกอย่างลง หมายถึงว่าหน้าจอมือถือก็จะกลายเป็นสีขาวดำทำให้เราเล่นไม่สนุกละ ก็คือคนได้เวลานอน แล้วก็จะประหยัดแบตเตอรี่ลงด้วยในตอนที่เรานอนหลับ อันนี้ก็คือเป็นโหมดที่เราสามารถตั้งค่า แล้วก็เลือกใช้งานหรือไม่ใช้งานผ่านนาฬิกาข้อมือ โอเค จากทั้งหมดที่เล่ามา วันนี้ 1,990 บาท ไม่รวมราคาโปรโมชั่น หลาย ๆคนอาจจะมองว่าราคาถ้าเทียบกับหลาย
Okay.
ๆ แบรนด์ที่มันสามารถทำได้ใกล้เคียงกัน แต่โดยส่วนตัวที่ยังเลือกใช้ Samsung Galaxy Fit 3 เหตุผลเพราะว่า 1 เรื่องของความเสถียร การรับประกัน แล้วก็เป็น Ecosystem เดียวกันกับของที่เราใช้อยู่คราวหน้ามี Galaxy Watch ตัวใหม่ ๆ หรือมีแบรนด์ไหนที่อยากให้เรารีวิวลองส่งสินค้ามาให้เราทดลองใช้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ